Always, usually, frequently, regularly ทั้งหมดแปลว่าถี่เกิดขึ้นทุกที่เสมอเสมอคำว่าเสมอบ่อยประจำเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีอยู่ 4 คำที่ออกสอบบ่อยมากค่ะ Always, usually, frequently, regularly นะคะ 4 คำนี้ความหมายเดียวกันนะคะ ถ้าจำไม่ได้ให้ท่องกลอนตามครูดิวค่ะ 3 4 Always, usually, frequently, regularly ทั้งหมดแปลว่าถี่เกิดขึ้นทุกที่เสมอเสมอ Always, usually, frequently, regularly ทั้งหมดนี้แปลว่าถี่นะคะ เกิดขึ้นทุกทีเสมอเสมอครูขาแล้วใช้ยังไงคะคำตอบคือ 4 คำนี้เวลาออกข้อสอบเนี่ย มันจะชอบวางไว้หน้า verb ค่ะ อย่างเช่น The man ขีด walks to work because he has no car เห็นไหมคะ The man เป็น subject และ walk เป็น verb ค่ะ อย่างนี้เนี่ย เราจำไว้เลยว่าตำแหน่งหน้า verb เป็นตำแหน่งของความถี่นะคะ ข้อนี้ตอบ usually หรือ quickly คะ ถ้า choice เป็น ly แบบนี้ทั้งหมดนะคะ เรามองที่คำว่า walk คำเดียวค่ะ ตำแหน่งหน้า verb เป็นตำแหน่งของความถี่นะคะคำตอบคือ A usually ครูขาแต่ quickly อะผู้ชายเดินเร็วก็ได้ไม่ใช่หรอคำตอบคือไม่ได้ค่ะ quickly ต้องอยู่หลัง walk เพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งหายไปอยู่หน้า verb ให้กาความถี่ตามเพลงเมื่อกี้นะคะ ตัวอย่างข้อสอบเช่น 1. Companies ขีด sent out sent เป็น verb นะคะตำแหน่งหน้า verb เป็นของความถี่ค่ะ ดู choice A slowly ช้า frequently บ่อย highly แปลว่าสูง quickly เร็ว ข้อไหนเป็นความถี่ท่องกลอนค่ะ always, usually, frequently, regularly ทั้งหมดแปลว่าถี่คำตอบคือข้อ B boy ข้ออื่นน่ะถึงจะแปลเข้าใจแต่ตำแหน่งผิดนะคะ ข้อ 2 The director ขีด ask เห็น ask ไหมคะ ask เป็น verb ตำแหน่งหน้า verb คือความถี่ ท่องเลยค่ะ always, usually, frequently, regularly ข้อไหนคะตอบคือข้อ D ข้อ 3 ยากขึ้นทั้งโจทย์และ choice นะคะ The number of customers ขีด increases during the summer season ตัวเลขของลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อนนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างไร A openly เปิดเผย B nearly แปลว่าเกือบจะ อย่าแปลว่าใกล้นะ C approximately แปลว่าประมาณ และ D เพิ่มขึ้นอย่างเสมอคำตอบอย่าแปลอย่างเดียวนะคะ ดูตำแหน่งด้วยค่ะ increases เป็น verb ตำแหน่งหน้า verb คือความถี่ always, usually, frequently, regularly ทั้งหมดแปลว่าถี่ค่ะ ตอบข้อ D แปลว่าตัวเลขอะเพิ่มขึ้นเสมอในช่วงฤดูนี้นะ สรุปคือถ้า choice เป็น ly หมดเลยนะคะ เราอย่าใช้การแปลตัดสินค่ะ ให้มองที่ตัวของตำแหน่งว่าอยู่หน้า verb หรือหลัง verb ถ้าอยู่หน้า verb เนี่ย ให้กากลุ่มความถี่คือ always usually frequently regularly ทั้งหมดแปลว่าถี่เกิดขึ้นทุกที่เสมอเสมอ คอร์สครูดิว TOEIC อัปเดตใหม่ 2021 ว้าวครูดิวพัฒนาคอร์สเรียนเพิ่มขึ้น in ใน out of every some no any เนื้อหาแน่นขึ้น
เข้าใจง่ายดีครับจำง่ายครับ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ดี
Adjective ไว้ทำอะไรคือครูดิวก็สอนแบบเหมือนเขาปูมาทีละ step เลยอะ
ยายชันปากหอมยายดอมปากเหม็น
ยายชิปมากระเด็นโดน Sister เพนกระเด็นไปเลย ข้อสอบเยอะขึ้น
นี่ก็เยอะเกิน
Focus ถูกไหมฮะ ที่มี on ตามหลังเสมอถูกปะ Teacher เติม s แล้ว ประธานเติม s อ้าว Everybody เอกพจน์ค่ะ ใช้คำว่า is friendly สนุกมากขึ้น ห่างมากขึ้น
คือครูดิวตลกในทุกๆแบบทุกๆ10วิแล้วเราก็จำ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 เข้าไปแล้วก็ลองเอาไปทำแล้วทำได้ด้วยมันก็ยิ่งมีกำลังใจไงครับ
ฮะเธอมีครอบครัวแล้วเหรอ He told me about his family. ของแถมเยอะขึ้นอุ้ยกี่อย่างแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือใหม่ คอร์สใหม่ แม้แต่ปฏิทินก็มี ว้าวทักแชทสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้เลย การันตี TOEIC 750 คะแนนแน่นอน TOEIC ครูดิว ติวเลย
ทักแชทเลย